สวัสดีครับ วันนี้ มีเมนูข้าวมัสมั่นไก่นุ่มสมุนไพร ของ ซีพี อีกแล้วนะครับ จากเซเว่นโหหน้าตาข้างนอก ดูน่ากินมากนะครับ ข้าวมัสมั่นไก่นุ่มสมุนไพรตรา ซีพี พลังงาน 380 กิโลแคลอรี่ โซเดียม 800 นะครับ กล่องก็สวยงาม ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง มีข้าวสวย 55% เนื้อไก่ 12% กะทิ 12% นะครับ ดูสิเป็นยังไง ซีพี ก็มีคำคมเลยเดี๋ยว สัมผัสรสชาติความอร่อยของมัสมั่นไก่ รสละมุนสูตรเฉพาะแกงไทย รสกลมกล่อม เปรี้ยวหวานเค็ม ผสมผสานอย่างลงตัว หอมกลิ่นเครื่องเทศ เนื้อไก่นุ่มแบบไม่เหมือนใครด้วย Flavor Lock Technology โอ้โห เทคโนโลยีจากประเทศเบลเยียม ที่กักเก็บรสชาติและเนื้อสัมผัสได้เป็นอย่างดีอร่อยตลอดอายุสินค้า เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าตาม ที่บรรยายไว้ไหมนะครับ ปริ้งมาแล้ว แกะยากหน่อยนะครับพลาสติก ใครออกแบบให้มันมีติ่งๆดึงง่ายๆหน่อย โอเค เนี่ยโอ้กลิ่นหอมมาก มัสมั่น เนี่ยเดี๋ยวขอชิมน้ำหน่อย มีไก่อยู่1 2 3ประมาณ3ชิ้นใหญ่ มันฝรั่งก็ประมาณ3ชิ้นใหญ่นะ ชิมชิมชิม รสชาติโอเคอร่อยอะ เอ๊ะมีถั่วเลยนะ ใช่ไหม มีถั่วเดี๋ยวขอชิมเนื้อไก่นุ่มจริงไหม เอา ตัดบางๆ กินเปล่าๆดีกว่าเราชิมไก่แป๊บหนึ่ง ไม่เหนียวนะนุ่มได้อยู่ เดี๋ยว กินได้ โอเครสชาติได้เลย อร่อยตามที่บอก ขอกินก่อนนะครับ